พิจารณาวงจรไฟฟ้าอ๋อเดี๋ยวพี่สอนนิดนึง อันนี้ความต่างศักย์ระหว่างจุดสองจุด มันจะมีวิธีแก้ หลายวิธีนะอ่าอันนี้พี่ก็ใช้วิธีแก้ที่พี่ชอบเออจะมีคนอื่นก็จะใช้วิธีอื่นอืมแต่พี่ถนัดวิธีนี้ อันนี้กระแสไฟฟ้า I สมมตินะหนูยังไม่ต้องจดตามหรอกดูพี่ก่อนตรงนี้เดี๋ยวพี่จะลบออกอีก ถ้ามันมีแค่นี้จุดนี้จุด A และจุดนี้จุด B V เนี่ยง่ายเลยความต่างศักย์ระหว่าง V จุด A กับจุด B เนี่ย V A B เท่ากับอะไร ไอ อาร์ เลยจบจบเลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดมันมีเซลล์ไฟฟ้าอยู่ ปุ๊บ มันมันไม่ใช่ละ อืม มันจะต้องอะไร มันจะต้องเป็นสมการตัวนี้สมการใหญ่ที่สุดแล้วก็คือสมการนี้ซิกมา ไอ อาร์ ลบซิกมา E หนูต้องจำสมการนี้ไปใช้ นี่คือสมการของมัน คือสมการนี้มันจะคุมหมดเลยไม่ว่าจะมีเซลล์ไฟฟ้าหรือไม่มีเซลล์ก็ตามถ้าไม่มีเซลล์ปั๊บก็ปิดตรงไหน อ่าถ้าไม่มีเซลล์ก็ตัดตัดตรงนี้ทิ้งเลย ทีนี้เรียงแบบนี้มันจะต้องเรียงตามตัวอักษร กำหนดทิศยังไงนะ กำหนดทิศตามตัวอักษรนี่แหละกำหนดทิศจาก A ไป B เป็นบวก แล้ว วี เอ บี มันหมายถึงอะไรล่ะมันหมายถึงเอา วี เอ ไปลบ วี บี เอาความต่างศักย์เอาศักย์ไฟฟ้าที่ A เนี่ย ลบกับศักย์ไฟฟ้าที่ B ถ้าในวงจรเขาไม่ให้กระแสมาเราต้องหากระแส จากวงจรซะก่อน ถ้าในวงจรนะเขาไม่ให้กระแสมานะ เราต้องหากระแสของวงจรก่อนอย่างเช่นวงจรตัวเนี้ย เราก็ต้องหากระแสมาก่อนจากสมการ ถ้าคิดทางวงจรก็คือซิกมา E ส่วน ซิกมา R ประมาณนี้ วงจรตัวนี้พี่จะใช้สอนบ่อยเลยเพราะว่าแบบดีอ่ะ <laughs> พิจารณาวงจรไฟฟ้าดังรูปขนาดของความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างจุด A กับจุด B มีค่าเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้นะ เขาให้หาความต่างศักย์ระหว่างจุดนี้จุด A กับจุด B หนูรู้กระแสมายังไง คือ วี เอ บี ยังไงต้องเข้าสมการตัวนี้ รู้กระแสยัง ยังไม่รู้ step แรกหากระแสก่อนดีกว่า เพราะยังไงเราต้องใช้กระแสมาเข้าสมการ อ่ะ step ที่หนึ่ง หา I ก่อนเลย หา I วงจรก่อนเลย หา I ของวงจรก่อนเลย I เท่าไหร่นะ ซิกมาอะไรนะ ซิกมา E ส่วนซิกมา R สิบนาที <laughs> กดดันอีก อ่ะลืมเลย
แปด
เราว่ากระแสมันน่าจะไหลไปทางไหนอะ ตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็ม
เงี้ย
เงี้ย <laughs> เพราะว่าอันนี้แรงดันมันสูงใช่ไหมอันนี้มันอัดกระแสมาทางด้านนี้ สิบสองโวลต์เนี่ยอัดมาทางขั้วบวก ส่วนสี่โวลต์ก็อัดมาทางด้านนี้ ใครชนะเนี่ย สิบสองชนะแน่นอน ไอ้นี่สองโวลต์ขั้วบวกอยู่นี่มันอัดกระแสมาทางด้านนี้ ยังไงถ้าไอ้ฟากเนี้ยก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว สิบสองชนะแน่นอน แสดงว่ากระแสมันจะไหลแบบนี้ อันนี้คือพี่กำหนดทิศทางแบบนี้เป็นบวกนะ กำหนดทิศตามเข็มเนี่ยเป็นบวก ทีนี้ ไอ E เนี่ยตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยมันเป็นตามที่เรากำหนดก็คือเป็นบวก สิบสองเนี่ยมันย้อนสอนกับที่เรากำหนดติดลบ ไอ้นี่มันก็ย้อนกับที่เรากำหนดติดลบ ความต้านทานรวมคือเท่าไหร่เนี่ย ช่วยพิมพ์ด้วยสี่ สอง หนึ่ง รวมแล้วได้สิบใช่ไหม เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ I
ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหก แอมป์โอเค คือใครจะกำหนดย้อนได้ไหมสมมติหนูกำหนดแบบนี้ได้ไหมได้แต่ค่าที่ได้ออกมามันจะติดลบค่าที่ติดลบมันบอกว่าเรากำหนดผิดเท่านั้นเองแต่ตัวเลขถูกไหมถูกแล้ว โอเคเพราะเราได้ I มาแล้วเนี่ยเราหา วี เอ บี ได้สบายมาก ไหวไหม เอายังเอายังตรงนี้เสร็จยัง อ่ะหา V A B หายังไงอ่ะ อ่ะอย่างนี้ผ่าเลยแบ่งเป็นสองซีก แบ่งจุด A จุด B แบ่งเป็นสองซีกนี่เป็นหลักการนะก็จำวิธีการนี้ไปใช้ ทำไมผ่าเป็นสองซีกเพราะว่าเราสามารถคิดได้สองสองซีกไง จะคิดซีกนี้ก็ได้ A มา B ทางซีกนี้คือเดินทางจาก A มา B อ่ะเดินทางจาก A มายัง B หรือจะคิดซีกล่างก็ได้เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูสองอันเลยเนาะ A ไป B ก็กำหนดทิศตามตัวอักษรให้เป็นบวก A ไป B ให้เป็นบวกกำหนดทิศนี้เป็นบวกนะ ไอทิศนี้คือทิศกระแสนะมาที่เราสมมติมาเมื่อตะกี้ เรารู้ว่ากระแสที่ไหลในส่วนตรงเนี้ยเท่าไหร่ ศูนย์จุดหก เรากำหนด A ไป B เป็นบวก กระแสมันไหลย้อนที่เรากำหนดติดอะไร ติดลบติดลบ ย้อนไหมย้อนอะไรย้อนลูกศรก็คือเรากำหนดจากไหนไปไหนเป็นบวก A ไป B เป็นบวก A ไป B เป็นบวกกระแสมันไหลอย่างเงี้ย มันสวน อืม กำหนดทิศ A ไป B เป็นบวก ก็ วี เอ บี เท่ากับ ซิกมา ไอ อาร์ ลบ ซิกมา E ซิกมา ไอ อาร์ คือเท่าไหร่อ่ะ I ก็คือ ลบ ศูนย์จุดหก ความต้านทานรวมของซีกเนี้ยเฉพาะ A ไป B ในส่วนตรงเนี้ยเท่าไหร่ เจ็ด ซิกมา E ในแค่ช่วงตรงเนี้ย อันนี้เรา เรามาทางด้านนี้เป็นบวกใช่ไหม สี่เนี่ยเป็นบวก สี่เป็นค่าบวกสิบสองเป็นค่าอะไรมันสวน ส่วนที่เรากำหนดติดลบ ไอ้ก้อนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลบแปดลบเจอลบกลายเป็นบวก นึกออกไหม เอออันนี้เป็นบวกแปด เจ็ดคูณหกได้ไหม <laughs> คิดเลขไม่ถูก อ่ะสรุปให้พี่หน่อย ไอ้ก้อนนี้เลขแปดไอ้ก้อนนี้ สี่สิบสองใช่ไหม สี่จุดสองใช่ไหมได้เท่าไหร่ สามจุด แปด วี เอ บี ความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับจุด B เนี่ยมีค่าเท่ากับ สามจุดแปด
คิดก็ไม่คิดเลขเยอะ คิดข้างล่างดีกว่า
คิดข้างล่างดีกว่าอ่ะ
เพราะว่าคิดข้างล่างเลยกูกลับมาคิดซีบน
อันนี้ซีกซีกซีกบนนะเนาะบนซ้ายอ่ะซีกบนซ้าย เดี๋ยวพี่จะ คิดซีกนี่บ้าง คือทำให้ดูสองซีกเลยว่าเออมันเท่ากันนะ แต่เวลาหนูแก้โจทย์เนี่ยหนูจะคิดซีกไหนก็ได้หนูก็ดูว่าเส้นไหนมันง่ายก็คิดเส้นนั้น อ่ะ ถ้าหา วี เอ บี โดยคิดซีกนี้ซีกล่าง คิดที่ซีกล่างนะ ซีกนี้ สูตรว่า วี เอ บี เท่ากับซิกมา ไอ อาร์ ลบซิกมา E ซิกมา ไอ อาร์ เราจะกำหนดใหม่แล้วนะจาก A มา B เดินทางแบบนี้ เส้นนี้ เนี่ย A ไป B เป็นบวกกระแสตรงนี้กระแสมันไหลยังไง ศูนย์จุดหก แอมป์กระแสไหลแบบนี้ไหลตามที่เรากำหนดค่าเป็นบวก อ่ะใส่เลย ศูนย์จุดหก ในช่วงตรงนี้เอาแค่ช่วงตรงนี้สองโอห์มหนึ่งโอห์มรวมแล้วได้ สามถูกไหม แรงเคลื่อนไฟฟ้ามีแค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้สวนติดลบ ลบอะไรลบสอง กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย สามจุดแปด ไหม สามจุดแปด ก็บอกว่าคิดเส้นไหนก็ได้ แล้วแต่เราเลย โอเคถ้าจะแม่นละอ่ะต่อต่อต่อ อย่างข้อสองเนี่ย ได้เท่าไหร่ พี่ถามนิดนึงในวงจรนี้มีกระแสไหลไหม วงจรนี้มี I ไหลไหม ความต้านทานตรงนี้เป็นไงนะโวลต์มิเตอร์เนี่ย สูงเป็น infinity เลยกระแสก็ไหลไม่ได้ก็เป็นวงจรที่มันขาดอ่ะกระแสไหลผ่านไม่ได้ บางคนบอกเออกระแสไหลผ่านไม่ได้ความต้านทาน กระแสไหลผ่านไม่ได้ V เป็นศูนย์อย่างนี้จบเลยนะ พลาดเลย มันต้องใช้หลักที่พี่บอกมาตะกี้คิด กำหนดทิศจาก A ไป B เป็น บวก ต้องแก้โดยใช้สมการเมื่อตะกี้จริงๆแล้วมองป้านเดียวออกเลย ตอบเท่าไหร่เลยหนูว่าตอบเท่าไหร่ มันไม่มีกระแส มันมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าอยู่เนี่ยเออตอบสิบ กำหนดทิศจาก A ไป B เป็นบวกเนี่ย เดินตามเนี้ยเป็นบวก ซิก วี เอ บี คือความต่างศักย์ตรงนี้ก็คือความต่างศักย์ที่โวลต์มิเตอร์มันจะอ่านได้ วี เอ บี เท่ากับซิกมา ไอ อาร์ ลบซิกมา E กระแสไม่มีนะในวงจรทำไมไม่มีเพราะว่าความต้านทานมันสูง มันต่อขวางทางเดินเงี้ยกระแสไปไม่ได้ ตรงนี้เป็นศูนย์ไป กระแสเป็นศูนย์ E มันสวนกับที่กำหนด เพราะฉะนั้น E ต้องติดอะไร ทิศมันนี่เป็นบวก E มันมีทิศออกจากขั้วบวกมันมีทิศขึ้นเพราะฉะนั้น E ต้องติดลบลบสิบ เท่าไหร่สิบโวลต์นี่คือคำตอบ ถ้าเขาให้มาวงจรแบบด้วนๆแบบนี้ปึ๊บอย่างนี้ อันนี้สมมุติว่า สิบ สิบสองโวลต์อย่างเงี้ยเอามั่วๆไปนะ R ตรงนี้สิบโอห์มอย่างเงี้ย เขาหาว่า A B ตรงเนี้ยความต่างศักย์เท่าไหร่หนูตอบได้ไหมห้ามตอบอะไรห้ามตอบศูนย์ ความต่างศักย์ก็คือนี่เลยจบเลย เออโอเค อ่ะงั้น นิดนึงอีกกี่ข้อเนี่ยอีกข้อเดียวข้อเดียวอ่ะข้อเดียวสุดท้าย เดี๋ยวพี่สอนใช้ห้อง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวข้างหน้าเป็นเคอร์ชอฟ <laughs> ได้เท่าไหร่ครับอ่ะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นข้อสอบเก่าข้อสอบ วิศวะหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาถามอะไรเนี่ย จงหาแรงเคลื่อนไฟฟ้า E เขาวัดความต่างศักย์ตรงเนี้ยความต่างศักย์ตรงเนี้ยมีค่าเท่านี้วัดละความต่างศักย์มีค่าเท่านี้ เท่าไหร่อ่ะ นับตัวเลขมาแล้วได้เท่าไหร่นะ
ศูนย์จุดสองหก
หกไหมอ่ะ
ศูนย์สองหก รับหนึ่ง
หืม มันช่องละสองหรือเปล่าสุดช่องละอันนี้มันมันมันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ เนาะ อันนี้ต้องเป็น ศูนย์จุดสาม มันเกิน ศูนย์จุดสาม ไหมจึงหนึ่ง
สามสอง
ศูนย์จุดสามสอง ตรงเนี้ย ศูนย์จุดสามสอง เนี่ย ใช่ไหม
แค่ดูก็ผิด
ดูก็ยากอะ <laughs> แต่มันบอกว่าถ้าเต็มสเกลเนี่ยมันจะต้องอ่านได้เท่าไหร่
ห้า
ถ้าขนาดห้าสิบโวลต์เนี่ย สเกลชี้มาถ้าสเกลชี้มาตรงนี้มันหมายความว่าห้าสิบโวลต์ ถ้าชี้มาที่เลขหนึ่งคือห้าสิบโวลต์แล้วชี้มาตรงนี้มันจะกี่โวลต์ล่ะคูณอะไรเข้าไปเลย
ห้าสิบ
คูณห้าสิบเข้าไป ถ้าคูณห้าสิบแล้วจะได้เท่าไหร่ สิบหกป่ะ สิบหกนะตรงนี้ได้สิบหก สิบหกโวลต์ แสดงว่ามันอ่านได้สิบหกโวลต์ ตรงนี้อ่านได้สิบหกโวลต์ วี เอ บี อ่านได้สิบหกโวลต์ อย่างนี้กระแสไม่ผ่านอยู่แล้ว ตรงส่วนนี้ไม่ต้องเอามาคิดเลยความต้านทานเนี่ย หนูก็บอกได้เลยว่า วี เอ บี กับ E เป็นไงกัน เท่ากันเหมือนเมื่อตะกี้ นี่มันเป็นวงจรขาดอยู่ใช่ไหมเนี่ยกระแสไม่ผ่านใช่ไหมไม่งงนะ
ใช่ค่ะ
วี เอ บี เท่ากับซิกมา ไอ อาร์ ลบซิกมา E อย่างนี้
ไม่มีไอไหล
ไม่มี I ไหล อันนี้ถ้ากำหนดทิศ A ไป B เป็นบวก ไอ้นี่มันย้อนติดลบ ลบ E มีค่าเท่าไหร่อ่านแล้วได้สิบหกแสดงว่า E ก็คือสิบหก จบไป จริงๆก็คือถ้าเราไปเจอในห้องสอบจริงๆเราก็ไม่ต้องมาแบบนี้ก็ได้ ก็คือมองปุ๊บออกเลยก็คือ V กับ E มันต้องเท่ากัน ถ้ากระแสไม่ไหล V กับ E จะเท่ากัน จบจบจบ เหลืออีกจึงเดียวเองเนาะ แต่ว่าเขาจะใช้ห้องเราไง <laughs> เหลืออีกสองข้อเองใช่ปะเออไม่เป็นไรครั้งหน้าแล้วกัน